มาจ้า มาสู่โปรเจกต์ทำวิกให้ลูกกันอีกครั้ง ซึ่งคิวในวันนี้เป็นของอเนกนั่นเอง ว่าไม่ได้นะเจ้าตัวเนี่ยแฟนคลับเยอะ สิ่งที่จะทำในวันนี้จะเป็นการสวมจากด้านหน้านะไม่ได้สวมจากด้านบนหัวเหมือนของตัวอื่นๆ ทุกคนก็ยังร่ำร้องอยู่ว่าคิดถึงสี่กุมารซึ่งฉันเข้าใจ แต่แกก็ต้องเข้าใจฉันด้วยว่าฉันก็มีงานการต้องทำฉันเล่นให้แกทุกวันไม่ได้หรอกนะ เพราะฉะนั้นอย่างงอแงโอเค สิ่งที่จะทำวันนี้มาจากกระแสที่โด่งดังมากๆนั่นก็คือ รัดเกล้ายอดของลิซ่านั่นเองจ้ะทำเสร็จแล้วก็ลองมา test กันดู แม้ว่ามันคุ้นๆอยู่นะ เฮ้ย ทำรัดเกล้ายอดแต่ดันออกมาเหมือนหมวกเทวดาซะงั้น ปรับแก้กันอยู่อีกพักใหญ่ๆเลยจ้ะก็หมุนหมุนวนวนไปปรับทรงกันไปนะ แล้วก็ทำ prop อื่นๆด้วย หลังจากเสร็จแล้วเราก็มาระบายสีกันนะจ๊ะ ก็เป็นสีเหลืองผสมสีทองแล้วมันจะได้ดูอราอาราม เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้กรุณามองให้เป็นรัดเกล้ายอดด้วยอย่ามองเป็นก้อนอุนจิโอเค ใครมองเป็นก้อนอุนจิก็คือจะปาอีอุดมใส่หน้าเลยนะ แต้มแต้มสีเงินซะหน่อยให้มันดูมีมิติดูมีชั้นเชิงแล้วฉันก็ไปเจออี glitter อันนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ติดลงไปแล้วมันจะได้ดูวิบวับเลอค่ามากขึ้น อีดอกไม้นี่คือบอกเลยว่าทำยากมากแกเพราะว่ามันอันเล็กมากตาฉันเกือบเขแต่ถึงจะทำยากยังไงก็ติดง่ายกว่าดอกไม้อีลาพันปีเยอะ สุดท้ายที่ลืมไม่ได้เลยก็คือหน้ามาเตอร์นั่นเองนะจ๊ะตรงคอนเซ็ปต์เพราะว่าทุกตัวที่ฉันทำมาก็คือมีหน้ามาเตอร์ทุกตัวเลยพอเอามาใส่กับอีเนกก็จะน่ารักตะมุตะมิแบบนี้เลยจ้า น่าเอ็นดูไหมล่ะ ไม่เหมือนลิซ่าตรงไหนเอาปากกามาวงเลย พร้อมสมบูรณ์ลูกอิจฉากันแล้วสิเขามีสีผมแต่เราไม่มีนะ ส่วนไอ้มันอย่าน้อยใจนะลูกเดี๋ยวแม่ทำให้